กับข้าวอาหารมาแล้ว อันนี้ผัดโบราณ ชูชี ไก่คั่วเกลือ ไก่รวนปลาร้า ยำตะไคร้ครับ
นี่คือร้านอาหารลับๆที่ตั้งอยู่ริมเกาะเกิดนะครับ ร้านป้าเล็กเป็นร้านบ้านๆขายอาหารพื้นบ้านปลาแม่น้ำคนที่มากินส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย ถ้าใครไม่เสาะหาจริงๆ จะไม่เจอแน่นอนนะครับ ร้านจะอยู่เกาะเรียนซอยสามเลยวัดช่างทองมาจะเจอป้ายป้าเล็กนะครับแกจะเขียนไว้แค่นี้แหละไม่บอกด้วยว่าขายอะไร คนเห็นก็จะงงๆบางทีก็ขับไปเลยนะครับพอขับเข้าซอยมาก็จะเจอป้ายตามป้ายมาได้เลยครับร้านจะอยู่ด้านในสุดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้คือถึงร้านแล้วนะคะ นี่คือถึงร้านแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเดินลงไป โต๊ะจะอยู่ด้านใน คือบรรยากาศร้านดีมากเลยนะคะ มันอยู่ติดริมคลอง มันเป็นริมคลองตรงเนี้ย และคือบรรยากาศร้านบ้านๆแบบบ้านมากๆค่ะ
มาถึงก็จะเจอกับป้าเล็กคนนี้แหละครับสุดยอดฝีมือแม่ครัวอันดับหนึ่งวัยหกสิบห้าปีนะครับ
มีพวกฉู่ฉี
ชูชี
่ ไก่รวน
ไก่รวน
โบราณ ไข่เจียว
ไข่เจียว
ผัดชา ไก่คั่วเกลือเขากินทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะป้าเป็นอะไรคะหรือว่า
หัวเข่าเขาเนี่ยหัวเข่ามันจะปวดนะ
อ๋อ
เรายืนมากไงสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
อืม
ที่เปิดร้านตรงนี้ใช่ไหมคะป้า
ใช่ อืม
ป้าอายุเท่าไหร่คะปีนี้
หกสิบห้าลูก
หกสิบห้าอ๋อยังสาวอยู่เลย
ใช่ โอ้ดีมากเลยลูก
<laughs> ยังสาว
ถูกใจอย่างนี้
ป้าเล็กจะเป็นคนทำคนเดียวยืนผัดแบบนี้มาสิบกว่าปีจนตอนนี้ต้องใช้ไม้เท้าช่วยนะครับเพราะป้าเล็กแกจะปวดเข่าลงน้ำหนักมากไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครรอนานก็เข้าใจป้านิดนึงนะครับสงสารป้าแต่ถ้าถามว่านานไหมจริงๆก็ไม่นานนะครับเพราะว่าป้าแกผัดทีหนึ่งสามเตาสามกระทะพร้อมกันถือว่าเซียนมากๆนะครับเมนูที่นี่ก็จะเป็นปลาแม่น้ำนะครับมีฉู่ฉี่มีไก่คั่วเกลือไข่เจียวที่นี่ทีเด็ดเลยเขาบอกว่าต้องสั่งกันทุกโต๊ะนะครับไข่เจียวอร่อยมากแล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูที่ไม่น่าเชื่อว่าในบรรยากาศบ้านๆแบบนี้เขาจะทำออกมาได้รสชาติไม่แพ้ร้านอาหารดังๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ป้าเล็กโชว์ฝีมือเลยครัวแกอาจจะรกๆไปบ้างแต่พวกวัตถุดิบกรรมวิธีทุกอย่างสะอาดแน่นอนนะครับเมนูแรกที่ป้าเล็กแนะนำเลยก็คือชูชีที่นี่เขาจะดังเรื่องชูชีปลาแม่น้ำนะครับปกติเนี่ยจะมีหลายปลานะแต่วันนี้เรามามันเหลือแค่ปลาเดียวก็คือปลาสายยูปลาที่นี่ก็จะรับจากชาวบ้านนะครับได้ปลาอะไรก็จะขายอันนั้นแต่ละวันก็จะมีปลาไม่เหมือนกันบางทีก็จะมีปลาเนื้ออ่อนปลาคังปลาขาวปลาน้ำเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับแกงกะทิป้าเล็กจะปรุงแบบโบราณก็คือจะเคี่ยวหัวกะทิไว้แล้วก็จะใช้หัวกะทิสดนะครับจะไม่ได้ใช้กะทิสำเร็จรูปปลาก็ต้องนึ่งสุกไว้เลยนะครับจะไม่มีความคาวในเนื้อปลาเลยอย่างปลาสายยูนี่ก็จะเนื้อคล้ายๆปลาสวายแต่ผมว่าเนื้อมันอร่อยกว่านะครับแกงชูชีที่นี่รสชาติจะเข้มข้นถึงเครื่องแกงรสชาติออกหวานนำนิดนึงสไตล์โบราณเป็นรสชาติที่ถูกใจมากนะครับชูชีจานนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อมาเป็นผัดชาปลาสายยูครับวันนี้เสียดายมีแค่ปลาสายยูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาจะขายปลาเท่าที่มีครับแต่ผัดชาที่นี่จะเข้มข้นมากทำถึงเครื่องทุกอย่างนะครับทั้งกระชายใบมะกรูดแล้วก็เครื่องแกงพริกสดอันนี้จอกเผ็ดนิดนึงจานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าผัดโบราณนะครับใช้หมูสับกับกระดูกอ่อนจะทำคล้ายๆคั่วกลิ้งหรือว่าผัดระเบิดนั่นเอง เป็นเมนูที่เหมาะแก่การเป็นกับแกล้มมากๆนะครับป้าเล็กก็จะผัดแห้งๆเพิ่มใบมะกรูดซอยกับใบกะเพราช่วยเพิ่มความหอมอันนี้แหละเขาเรียกว่าผัดโบราณนะครับแต่ละร้านก็จะตั้งชื่อไม่เหมือนกันแต่อาหารจานไหนถ้ามีคำว่าโบราณต่อท้ายเนี่ยมันจะดูอร่อยขึ้นนะครับในความรู้สึกจานนี้รสชาติเผ็ดร้อนไม่ใช่ผัดระเบิดไม่ใช่ผัดคั่วกลิ้งนะครับแต่มันคือกะเพราผสมกับพริกแกงเผ็ดๆเกิดเป็นเมนูนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องกินกับผักสดมันจะช่วยลดความเผ็ดได้จานนี้ก็หนึ่งร้อยบาทครับต่อมาเป็นกบทอดกระเทียมกบทอดจนกรอบทั้งเนื้อทั้งหนังนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวที่ปรุงรสชาติเค็มๆหน่อยมันก็จะเคลือบเหมือนไก่บอนชอนเลยแต่อันนี้เป็นกบบอนชอนนะครับอร่อยดีแต่ต้องกินร้อนๆตอนมันยังกรอบอยู่กบทอดกระเทียมก็หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นไก่รวนปลาร้านะครับเมนูง่ายๆใช้ไก่รวนกับตะไคร้ใบมะกรูดใส่กะทิแล้วก็ใส่ปลาร้านิดเดียวกลิ่นปลาร้าจะไม่แรงนะครับแล้วก็การรวนกับกะทิเนี่ยจะได้เนื้อไก่ที่นุ่มแล้วก็น้ำรวนเนี่ยคลุกข้าวร้อนๆอร่อยมากครับไก่รวนราคาหนึ่งร้อยบาทอาหารที่นี่ส่วนใหญ่จะหนึ่งร้อยบาทหมดเลยนะครับไม่แพงแล้วก็ต่อมาเป็นไก่คั่วเกลือเมนูแนะนำของร้านที่สั่งกันเยอะนะครับเป็นน่องสะโพกไก่สับทั้งกระดูกทอดจนกรอบเลยแล้วก็เอาไปคั่วกับเกลือรสดีนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็จะมีใบมะกรูดทอดกรอบๆเพิ่มความหอมกินได้ด้วยนะครับมันก็จะเค็มๆกรอบๆป้าเล็กบอกว่าไม่เห็นจะอร่อยเลยแต่ว่าคนสั่งกันเยอะนะครับจานนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วก็อันนี้ทีเด็ดครับไข่เจียวเมนูบ้านๆของใครหลายคนที่ทอดกินเองไม่อร่อยนะครับต้องมากินที่ร้านอาหารแบบนี้ป้าเล็กก็จะใส่กุ้งนะครับใส่หอมแดงแล้วก็มีแป้งทอดกรอบเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความกรอบจากนั้นก็ทอดจนเหลืองกรอบเลยนะครับเขาบอกมาว่าบางคนเนี่ยมาสามคนสั่งไข่เจียวสามจานนะครับเอาไปกินเป็นกับแกล้มหลายคนบอกว่ามากินไข่เจียวที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าร้านนี้นะครับไข่เจียวเขาจะมีความกรอบส่วนข้างในจะนุ่มหวานนิดๆจากหอมแดงนะครับอันนี้การันตีเลยว่าเป็นไข่เจียวที่ Amazing มากอร่อยจริงครับจานละหนึ่งร้อยบาทเช่นกันต้มแซ่บๆก็แนะนำเป็นต้มยำไก่ครับเป็นต้มยำน้ำใสใส่ทั้งพริกสดและพริกแห้งคั่วรสชาติเปรี้ยวนำสดแล้วติดใจหยุดไม่ได้นะครับหม้อนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทมียำกบด้วยเป็นกบต้มกับเครื่องพริกเผาใส่มะม่วงซอยสมุนไพรเยอะๆครับราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันแล้วก็จานนี้เป็นยำตะไคร้เมนูแนะนำของพี่แฟนเพจเราท่านหนึ่งที่เราไปเจอที่ร้านนะครับแล้วเขากินประจำเขาบอกว่าเป็นยำคล้ายๆยำสามกรอบมีปลาหมึกมีกุนเชียงมีกุ้งนะครับยำกับตะไคร้ซอยเครื่องจะเยอะๆหน่อยรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะครับนอกจากนี้ก็จะมีอีกหลายอย่างไว้คราวหน้าจะมาเก็บให้หมดเมนูที่ยังไม่ได้กินนะครับอย่างแกงส้มนี่ก็น่ากินผัดเผ็ดไก่ก็น่าโดนนะครับมีข้าวต้มมัดด้วยนะครับป้าบอกว่าหยิบกินฟรีได้เลยเป็นร้านอาหารที่ไปแล้วมีความสุขครับไม่ใช่แค่อาหารอร่อยแต่เรายังได้เห็นถึงน้ำใจเห็นรอยยิ้มนะครับเห็นการบริการที่ดีอันนี้แหละคือเสน่ห์ของร้านบ้านๆแบบนี้จริงๆนะครับกินเสร็จแล้วก็แนะนำให้ไปเที่ยวไหว้พระกันต่อได้เลยในอยุธยาที่เที่ยวเยอะครับมาได้เลยเดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับพิกัดก็เดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ